อะ เปรี้ยว
อืม เปรี้ยว
ให้เห็นยูด้วยสิ
แล้วก็ตัวเองปักสบู่ยูจินด้วยสบู่ยูจินสต็อกแล้ว
เดี๋ยวเอาชาก่อนสามร้อยบ้านเอง เดี๋ยวสบู่จิน
พ่อรอขอบคุณครับ
สบู่จินขอสักพันบ้านนะ
ใครมีแฟนนะอยากให้แฟนหล่อแบบนี้นะครับ
อืม
สั่งชายิวครับ เอาไปกินหรือว่า ผู้ชายคนไหนมีแฟนเป็นผู้หญิง อยากให้ผู้หญิงแบบว่า สวย สั่งชายิวไปกินครับเพราะตอนนี้มีสามร้อยบ้านแล้วราคาปกติคือห้าร้อยเก้าสิบตอนนี้ได้เก้าเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะเดี๋ยวรอราคามา
ใส่ตะกร้าไว้ทุกคนสามร้อยคนชายูเข้าแล้ววันแรกนะคะ
ขอชายิวแบบกล่องไม่กิน ราคาที่ผมจะให้คือราคาแบบกล่องเลย แต่ว่าได้สามสิบถุง
อืม
ไม่ต้องซื้อกล่องเล็กในวันนี้ได้กล่องใหญ่
อืม
กล่องเล็กปกติสี่ร้อยเก้าสิบบาทกล่องเจ็ดซองอ่ะ
อืม
อันนี้สามสิบซอง ตอนนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะ เดี๋ยวรอดูราคาที่จะขึ้นมานะครับ
อืม
กล่องเล็กสี่ร้อยเก้าสิบ เดี๋ยววันนี้สามสิบซองเท่าไหร่นะครับ แล้ววันแรกด้วยนะครับ แล้ววันแรกที่ปักตะกร้าด้วยชายูตัวนี้นะครับ
ตั้งไว้กี่โมงเนี่ย ตั้งผิดหรือเปล่า ดูวันที่ด้วยนะ เขาว่าทำผิดแน่
ป๊าป๊าก็กินสิ
ยี่สิบสี่อ่ะ
ป๊าป๊าก็กินสิ
เขาว่าตัวเองตั้งผิดแน่เลย เพราะว่ามันเที่ยงจะเที่ยงคืนแล้ว
ป๊าป๊า ป๊า วายป๊าป๊าเปรี้ยว
ว้ายป๊าป๊าเปรี้ยว ตั้งผิดแน่นอน เชื่อเถอะทุกคน
วันที่ว่า
อืม แล้ววันนี้ยี่สิบสี่หล่อไปตาบดรู้ หวานเลยนี่ถ้าไม่บอก
<laughs> ลูกค้าแล้วแล้วกดไปฮอตไป
ไม่ไม่เขากดใส่ไว้ยังไม่ยืนยัน
อ่า แล้วใครยืนยันคือได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
มันถ้ายืนยันครบก็คือหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โปรหน่อยสามร้อยคนมันมันหน่อย
ก็คือใครที่ยังไม่กดดาวรีบกดใส่ตะกร้าไว้ก่อน เพราะว่าคนที่กดตะกร้าไป อุ้ย แต่นี่ราคายังไม่ลดก็ ลดไปเหลือสองร้อยกว่าถุงแล้วนะ
จริงเหรอ สามร้อยถุงพอ
<laughs> อ่า
น้ำหอมมาสิ้นเดือนค่ะ ทั้งกลิ่นเจนนี่ลิลลี่เลย
ทำอะไร สี่ทุ่มสามสิบหกนาที
อ่า อีกหนึ่งนาที
ใครยังไม่กดใส่ในตะกร้านะครับ ชายิวถุงใหญ่นี้ กดใส่ตะกร้าไว้ก่อน
อืม
แล้ว ราคามา รีบกดยืนยันให้ไวนะครับ ตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
ไม่ต้องซื้อผมลดให้ไลน์นี้ flash sale flash sale ครั้งแรกนะครับ
อืม อืม
สี่ร้อยบาทถ้วนราคาขึ้นแล้วครับ
สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทถ้วนจ้า
เอ๊ะเจอกัน เจอกัน
ว้าย
ดูยูจินกินดิ กินแบบ อืมสามร้อยกว่าบาท สามร้อยแปดสิบได้โค้ดอีก
จบ
ฮอตไปเจ็ดร้อยกว่าแล้วนะครับ
พันบ้านมาเลย
วันแรกนะครับนี่ไม่ต้องถามหากันนานแล้วนะครับ
หมายถึงว่า
ผมจะไม่โดนด่าอีกแล้ว
ความ ทุกคนยืนยันนะ เพราะสามร้อยคนที่จะได้โค้ดเดี๋ยวราคาเปลี่ยน
อืม โอ้โห ฮอตแปดร้อยกว่าเก้าร้อยกว่านะครับ ชายูไม่ใช่ขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ขึ้นทีละร้อย
ฮอตมาก
แล้วราคานี้ลูกค้าชายิวคือไม่ต้องสืบนะครับนี่คือราคาวันเบิ้ลนี่คือราคาปีใหม่นะครับแต่ว่าผมให้แทนคำขอโทษว่ามันมาช้าแล้วกัน นะครับชายิวตัวนี้นะครับ ชาใต้สูตรเข้มข้นที่กินดีมากขอแค่กินทุกวันตอนท้องว่างตื่นมากินเลยกินแทนกาแฟนะครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีฮาลาลอิสลามทานได้นะครับตรวจโภชนาการทุกล็อตนะครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับทุกคนดูอืม ถุงใหญ่เป็นนี้สามสิบซองลูกค้าที่ยังไม่เคยกินนะครับไม่ต้องไปซื้อกล่องเล็กนะครับกล่องเล็กสี่ร้อยเก้าสิบบาทเจ็ดซองอันนี้สามสิบซองราคาปกติแปดร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เหลือสี่ร้อยบาทถ้วนนะครับพันเก้าเก้าเก้าบอกเลยครับขอบคุณมากครับ
หมดหรือยังสามร้อยบ้าน คูปองเปลี่ยนยัง
ได้แล้วค่ะสามร้อยแปดสิบค่ะยินดีด้วยนะครับใครได้ใครมาในไลน์นี้แล้ววันนี้คนมาเยอะด้วยนะครับยินดีด้วย
หมื่นคนดูอ่ะ
อืม ไปสต็อกเหลือ เหลือยังไม่ยืนยันอีกเจ็ดสิบห้าบ้านครับ
เจ็ดสิบห้าบ้านสุดท้ายค่ะ ชายิว สบู่ยูจินรอเลยค่ะ สามก้อนเดี๋ยวจัดโปรให้ จริงๆก้อนละร้อยห้าสิบ
ป๊าป๊าอยากอยากไปนอนอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ป๊าป๊ามาเดี๋ยวป๊าป๊า
มาเดี๋ยวขายสบู่ให้
อืมปักปากกาได้เลยนะเขาเติมสต็อกลดราคาไว้ให้แล้ว
กินตาเจ
ส่งให้เขาก็พอ
ขับรถอันใหญ่ โอ้ยไหวแล้ว
ชายิวนะคะ
รีวิวชาหน่อยชายูเป็น สรรพคุณนะครับพูดไม่ได้
โอ้ก็ใส่ไม่แน่น
ใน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 ไลฟ์สดนะ
อืม
ป๊าป๊าไปกัน
ลองดูคอมเมนต์รีวิวในตะกร้าหรือว่า search หา
คุณแม่หลังคลอด
ชายิวช่วยเรื่องอะไรใช่คุณแม่หลังคลอด
ป๊าเดี๋ยวป๊าไปนอนไหนอ่ะเย้
เหมาะมากๆนะครับชายิว พอเก้าเก้าบอกเลยว่าตัวเองอยากให้อยากแคปอะ
ไปแคปกับอีกเครื่องสิ
แต่แต่แต่เอ้ย พี่พี่อยู่อยู่นอนบ้านใหม่นะ